ดีครับนี่ครับมือเทียงที่เราครับเจอกับพวกเราเหมือนเดิม
นี่ครับ
นี่ครับ
ครับทีมงานคักอีหลีนี่มีหมวกด้วยนี่วันนี้ได้อะไรนะพี่เนี่ย
เนื้อครับ
นี่ครับเนื้อครับ เนี่ยเนื้อติดมันครับวันนี้เขาจะ แกงเขียวหวานเนื้อนะครับเอาเนื้อลง เอาแกะพริกแกง เราจะล้วนเนื้อก่อนนะครับ สุดสุดจานเลยล้วนเนื้อก่อนนะมันมีหลายวิธีครับวิธีเห็นเนี่ย
มันมีร้อยแปดวิธี
ร้อยแปดวิธีอ่าเราวันนี้ตอนเห็ดอยู่กันก็หลายคนนะครับเอาเอากะทิมาลง
วิธีที่เก้าเก้า
เอาใส่หางกะทิเนี่ยเอาล้วนใส่กะทิ
ของเราวิธีเท่าไหร่ครับ
วิธีที่เก้าสิบ
วิธีที่ร้อยเก้า
ถ้าบอกมีร้อยแปด
พอพอเอามีร้อยแปด นี่ครับ ผมล้วนด้วยหางกะทิมันจะหอมใช่ไหม
ครับ
นี่มันจะหอมบางคนก็สีล้วนแบบว่าบ่ใส่หางกะทินะครับผมก็ลองแบบลองสูตรนี้เบิ่ง ครั้งแรกคือกันนะครับการเห็ดนี่ ส่วนมากส่วนมากเรากินอะไรอ่ะ ไม่เคยทำอย่างนี้นะมีแต่ผัดกินเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
จ่าครับพริกแกงไม่หมดนะครับ
ทำไม
ไม่หมดนะ
<laughs>
เผ็ดแน่ๆ
อันนี้อันนี้อยู่บ้านเรียกอะไรนะ
มะเขือเปราะ
มะเขือมะเขือพวง
มันคืออะไร
มะเขือเปราะครับ
มะเขือพวง
มะเขือพวงครับ
ฮะ อยู่บ้านผมเอิ้นบักแข้งครับนี่
มะเขือ
บักแข้ง อันนั้นเอเอดีเรียกอะไรนะ มะเขือละคร
ใช่ครับ
เออมะเขือละครภาษาโคราช
คนคนคน
อันนี้บ้านผมเอิ้นบักแข้งครับ อืม คน
อู้หอม
อืม อืม
หอมกะทิ
สุดยอดเลยว่ะ หมดไหมเนี่ยเมนูเนี้ย
ไม่เหลือครับ
คอยดูครับ
ไม่น่าเหลือเอา ขออนุญาตล้วนเนื้อแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับ ครับผมเนื้อเริ่มสุกแล้วครับนี่ มันจะกลิ่นหอมของ
ที่
หอมกะทิครับนี่ ขออนุญาตซิมเด้อ อืม ได้การเอาเอาถาดมา
อันนี้คืออะไร
เอายกถาดมานี่ครับ
ตามพี
พักเนื้อไปก่อนนะครับ อืม
อืม
อย่าเพิ่งหยิบกินเด้อ
ครับ
ห้ามมีใครหยิบกินเด้อคนหิวเข่าเด้อ <laughs> ฮะ มาครับนี่เฮ็ดต่อกะทิมา เออเอาพริกแกงมา
เออเออมันคอกมันคอก
พริกแกงพริกแกง
เยอะแล้ว
ใส่เลยโอ้
เหมือนไข่
เยอะไปไหมเนี่ย
โอ้ถ้าบอกจ่าไม่หมดไหวครับ
ไหวใช่ไหม ฮะ
ไหวอยู่ครับ
ไหวใช่ไหมเอาอีกไหมเอา <laughs> เดี๋ยวคนดีบอกเผ็ดเกินเอานี่ลง พริกแกงเขียวหวานนี่แกงเขียวหวานนะครับ
แกงเขียว ใส่ช้อนตักนะครับ
เมื่อกี้เราบอกว่าแกงเขียวหวานเนาะใส่หมดเลย เออนี่
อืม
อืม
อยากกินเลย
หอมดูว่ะ จะเสียบอยู่บ้านี้นี่ครับนี่กะทิแดงนั้นกันเลยครับโอ้ เสือ นี่ครับ เมื่อวานก็กินอะไรนะ หมาล่าไป
โอ้วางผมพลาดเลยหมาล่า
ฮะ
ไม่ได้กินเลย
หมาล่าครับเอ้ยไม่ไม่ใช่หมาล่ามาอะไรนะ ผงเสสวน
สวน
อ่าทางสปปพเนินผงผงเสสวน พี่น้องฝั่งลาวเราดูดูเยอะนะเนี่ย ฝากอะไรถึงสาวลาวไหม
เออ
มีคนโสดไหมครับ
<laughs> นี่ก็มุ่งอย่างเดียวเลย
น้องฝั่งลาวติด
เขาว่าสาวลาวน่ารักจริงไหมอะ
ติดตามเยอะพี่น้องฝั่งลาวติดตามขอบคุณหลายๆเด้อครับภาษาลาวเอิ้นว่าจั่งใดวะ คำว่า คำว่าสวัสดีเอิ้นสบายดี
สบายดี
สำบายดี
สบายสบายดี
ซัม ใช่ไหมซัมบายดี
ผมก็มีโอกาสได้
เออ
ข้ามไป
คิดว่าพี่คิดว่าแต่
ฝั่งนู้นประมาณครั้งสองครั้งนะครับเอา เอาเนื้อลง ไม่ไหวแล้ว หิวแล้วเทลงเลย อ่า นี่ครับ อืม
ปลืม
อะไรลงต่อทีนี้
ปลืม ใส่น้ำครับ
หืม
ใส่น้ำ
น้ำมาหางกะทิใช่ไหม หางกะทินะอันนี้ละหางกะทิเอาเทลงเลย
เท เทใส่เบอร์เลย
อืมเทหมดเลยนี่ครับ
พร้อมจ่ายเลยไม่เข้มข้น
นี่ เราเอาแบบเอาน้ำขลุกขลิกนะ
ใช่
อ่าไม่ต้องน้ำนี่นะ แต่พลเพชรบอกว่า เก็บไว้ให้ผมเลยนะครับจ่า <laughs> เพชรกลัวไม่ได้กิน น้ำตาลปี๊บ ตักใส่ ปลา
เยอะไหมครับน้ำตาล
อยากชอบหวานไหมล่ะ
นิดหน่อยครับ
หืมเต็มช้อน นี่ครับซอยกันเฮ็ดได้ครับน้ำตาลปี๊บผมใส่น้ำตาลปี๊บแล้วครับมันจะหอม
ใส่อีกอีก อีกอีกเต็มช้อนอ่ะ
อ่ะอ่าลองสองก่อน เออน้ำปลา
เอากินน้ำกินเนื้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผงชูรส ผงชูรสผงชูรส
พูดถูกนี่หว่า
ผงชูรสผงชูรสหนึ่งก็พอครับ โอ้ขาดบ่ได้เด้อครับบางคนก็ว่าให้ผมลดผงชูรสมันเฮ็ดปริมาณหลายครับมันลดบ่ได้ ผมผมมักผงชูรสอยู่แล้ว
เอาเลยครับ
อิหยังอีกบัดนี้ มะเขือใส่เลยไหม
ให้มันเดือดก่อนครับ
ฮะ
ให้มันเดือดก่อน
ให้มันเดือดก่อนเหรอ หรือใส่เลย
เพราะใส่เลยก็ได้ครับเพราะมันกว่าจะสุกอีก
ใส่เลย เออเพราะเนื้อเราสุกแล้ว
ใช่
ใช่ไหมเอามะเขือ อันนี้ลงเลยนะ
ครับ
นี่ครับบักแข้งหรือบัก มะเขือพวง
มันจะพอ คือพอ
มะเขือละคร อ๋อ
ผมว่าเมนูเนี้ยเหลือจะมะเขือผมว่า เชื่อผมเลย
ทำไมอ่ะ
มะเขือเยอะ
นี่ครับมะเขือจากทางญาติเพิ่นเอามาฝากทางบุรีรัมย์นะครับแล้วแยกว่าสิสุกเอามาแกง เขียวหวานก่อน อืมแป๊บเดียวสุกแป๊บเดียวได้กินแล้วเนี่ย เอาล้วนเนื้อก่อน ขออนุญาตชิมเนื้อกันได้ครับนี่
ชิมน้ำเลยเหรอ น้ำชิมน้ำอร่อยไหม
ก็น่าเหลือว่ะ ชิมดูได้ลำ คนลามเนี่ยยังไม่สุกก็ชิมแล้ว เป็นยังไง ใส่พริกใส่พริกแกงอีกไหม
เค็มครับ
เค็ม
พริกแกงพอดีครับแต่มันเค็มๆครับ
พริกแกงพอดีเค็ม ใส่น้ำอีก นิดนึง
นี่ใส่ไหมครับ
เออ เอาเอาเอาน้ำตาลสิเมนูเมนูนี้จะหวานหวานเค็มๆจังหน่อยนะครับผมว่า
มือรูดเลย เอาง่าย
อืมโอเคครับผม เดี๋ยวรอมันเดือดอีกเทียนึงนะครับนี่มาเบิ้งนี่ซูมมาเบิ้งครับนี่ ผู้ใดก็ลองให้กินเบิ้งนะครับ รสชาติก็แล้วแต่เจ้าของมักนะครับนี่ สูตรผมผมสิล้วนเนื้อก่อนนะครับ เพื่อมันสิได้สุกไว้บักเขือสุกก็มันเดือดก็ได้กินแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกเทียนึงครับ เอาสิซิมนะครับบาดนี้ รสดีเราใส่ยังยัง
ยัง
เอารสดีมาใส่
เนี่ยครับ
ฮะ ขาดรสดีไหม
ใช่ครับ
อ่ารสดีสอง
รสดีกับน้ำตาลครับ
น้ำตาลนะ ใส่หมดเลย น้ำน้อยไปไหมเนี่ย
กำลังนี่แหละกำลังอร่อยครับ
เนอะ <laughs> นี่ครับน้องว่ากินน้ำ เมนูนี้จะเหลืออะไรเนี่ย
มะเขือครับ
เหลือมะเขือ
ตั้งแต่
เอานั้นลงเอาพริกลง พริกลงมา อ่า นี่ครับ เดี๋ยว ผมกับเห็ดเกลือแร่ด้วยครับส่วนมากเราทำสายเนื้อนี่มีแต่ลาบกับก้อย นี่เมนูไทยๆครับเด็กหน่อยมันมากิน นะชิมใหม่ดิตาม ซ้อนอยู่ไหนกายมีอีกไหม
มีเจคือว่าต้องมีขนมจีนด้วย
อืม ผมว่าพรุ่งนี้ทำพะแนงนะครับ
หืม
แกงพะแนง
พะแนงแบบไหน
ในเนื้อ
พะแนงเนื้อก็ได้
วันนี้แกงเขียวหวานพรุ่งนี้พะแนงเนื้ออย่างนี้เหรอ เปลี่ยนเมนูหน่อย กลับบ้านมาไหนเนี่ย
ได้แล้วครับจ่า
หืม
ผมไม่ได้กลับอ่ะ
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอช้อนมา ที่ได้เดี๋ยวเถอะ จะขออนุญาตผมนี่ขอขออนุญาตซิมเนื้อด้วยครับ
อืมอร่อยครับ
ได้ยัง
อร่อย
เอาเลยไหม
เลยครับ
หืม ไม่เค็มไม่จางแล้วนะ
ไม่ครับ
นี่ครับผมเรียบร้อยครับเอาผักลง โหระพาครับผมใส่ใบมะกรูดน้ำนิดนึงเอาปิดแก๊สกาย มือร้อนไหม
ลายมือพี่
ปิดแก๊สเลย
อู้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 
อ่ะ
เล็ก
อ่า โอเคครับผมปิดดีๆเลย ปิดไม้ด้วยแล้ว บนบนท่านเนียน
กาย
เออถึงมือกายจนได้
ตอนนี้
ได้ยัง
เจอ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 
ได้เล่นเล่น
นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับนี่หอมใบละ หอมเนื้อครับหอมโหระพาครับที่เด็ดตรงนี้ก็คือเขาล้วนเนื้อเนี่ยเขาใส่ เราใส่น้ำหางกะทิเพราะมันสิหอมครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับนี่ครับแกงเลยนะแกงเขียวหวานเนื้อ เรียบร้อยครับ